ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้า COMMUTER นะ ปี สองพันสิบเอ็ด ป้ายฟ้าแท้กำเนิดมือเดียวป้ายแดงนะครับสีสวยบางเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไปดูกันเลย อ่าเป็นไงครับจัดตรงมาหล่อๆเลยล้อแม็ก ยางใหม่สี่เส้นเลยนะฮะ ไปดูกันเลย ซอกมุมเดิมจ๋าน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ สวยบางเดิม VIP เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับหิ้งนงหิ้งหน้าสวยงามนะ อ่าพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ใช้งานได้นะครับนี่กดได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราไปดูซอกหน้ากันนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูซอกหน้ามาดูซอกนี้ก่อนอ่ะข้างในไม่มียับนะครับไม่มีริบบิ้นขึ้นมาใหม่นะเดิมๆเลย ไปดูซอกหน้ากันครับ สวยบางเดิมนะครับ แปลงหน้าเป็นสิบสี่เรียบร้อยนะครับหล่อๆไปเลยนะแบบนี้เลยนะครับ กระจังเงาวับไฟตาใสๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะไปดูกัน อ่ะแป๊บหนึ่งภาษีหกเก้านะครับลำนี้ นะ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับไม่มียับนะ อาร์ แอล ชัดเจนนะครับ ติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะมกอยู่ครบพักงงพักน้ำสวยงามนะครับอินตรงอินเตอร์สวยนะ อ่าหม้อลมเบรกอย่างสวยเงาเงาวับวับแบบนี้เลยนะครับ นี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะ ใสๆเนียนๆตะเข็บเดิมๆนะครับกาวเดิมๆนะไม่มีปั้นใหม่ขึ้นมานะครับ อ่าให้ดูกันนะเดิมๆจ๋าแบบนี้เลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะ ลำนี้จัดหนักจัดเต็มไปด้วยเครื่องเสียงนะครับ สายบันเทิงไม่ควรพลาดนะอ่าไปดูกันเลยด้านคนนั่งนะ อ่าตรงประตูสวยงามนะฮะเก็บงานหลบซุ้มมาเรียบร้อยแล้วนะโหลดจัดทรงมาแล้วนะครับ อ่าน็อตเดิมจ๋าไม่เคยขยับคอนตรงคอนโซลสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะ สวยๆเลยนะ อ่า book เซอร์วง service อยู่ครบนะครับ อ่ามีปีมีจอ Android นะครับ เบาะสวยๆนะ หิ้งนงหิ้งหน้านะ หล่อๆเลยอ่าไปดูด้านหลัง อ่าจะประมาณนี้เลยนะครับ VIP นะ เป็นไมโครบัสหน้านะครับ เพิ่มแผงเรียบร้อยนะ ภายใน VIP เลี่ยมๆแบบนี้นะขึ้นให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าข้างหลังเป็นไฟหมุนวอบแวบวอบแวบนะ สวยสวยหล่อหล่อแบบนี้นะครับเบาะ ปั้นใหม่เบาะเดิมเบาะเดิมหุ้มใหม่นะอ่ะ สามแถวนะครับ คาปาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ พื้นเพลินสวยงามนะเดี๋ยวผมใส่พรมให้แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นบันไดไฟนะใส่ให้แน่นอนประตูดูดเรียบร้อยครับสีสวยบางเดิมแน่นอนนะฮะกระจกบานเรียบรอบคันนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู ปิดเบาๆได้ ดูดกรึบเข้าไปอ่าเป็นไงครับสีสวยบางๆนะฮะป้องๆทั้งคันนะครับ อ่าอึ๊บอ่า นะป้องๆทั้งคันเลย นี่มาดูของจุดขายของเราเนี่ย เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เบาเสียงให้ก่อน นะเบาเสียงก่อนนะครับ ข้างในหล่อๆแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยกระจกบานเรียบรอบคันเรียบร้อยแล้วฮะแต่งจัดทรงมาหล่อๆเลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆจ๋านะครับไม่ได้ปั้นขึ้นมาใหม่ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะเดิมๆเลยนะครับ เดิมจ๋าเลยนะครับ ซอกมุมได้เดิมนะ เลี่ยมๆเลยนะ ไม่มีชนนะครับ อ่าด้านด้านขวานะ ไงครับตะคงตะเข็บนะเส้นเส้นสวยงามนะครับ อ่า มากับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะ สิบห้านิ้วนะสองดอกยิงหลังนะครับ เสียงกลางแปดดอกเออดอกแปดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบสิบสี่สิบแปดตัวนะครับ อ่าเหลือเหลือนะ เปิดสงกรานต์นี่งานวัดดีๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้นะครับปีใหม่ไทยทั้งทีนะเดี๋ยวจะว่าเบียร์ไม่มีโปรนะครับ สีสวยบางเดิมจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะเก็บซุ้มให้เรียบร้อยนะครับไม่มีบาดซุ้มไม่มีกระแทกซุ้มแน่นอนนะนี่ อ่าล้อยางสวยๆแม็กอย่างหล่อนะฮะ อ่า กับไม้น้อยๆนี่ สองแสนเท่าไหร่สองแสนแปดนะลำนี้นะครับปีสิบเอ็ดนะ มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับมาเคาะกันดูหน่อย อ่าเป็นไงครับบางๆเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้ลำนี้มีท่อออกท้ายนะครับ อ่า นี่พัดลมทำงานแรงๆครับ สวยๆงามๆเราไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับเครื่องยนต์นะครับ ปัจจัยหลักเลยนะครับ ไปดูกัน ปึ๊บ อ่า อุด อี จี อาร์ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์เนียนๆนิ่งๆแบบนี้นะฮะใสๆเลยนะครับ อ่าไม่มีเยิ้มนะไม่มีไอนะครับเดี๋ยวให้ดูไอ อืม ไม่ไอไม่กระชอกนะครับไม่ดันนะ เครื่องนิ่งๆเนียนๆเนี่ยสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งแล้วนะเพื่อจะรีวิวให้ ดูกันชัดๆเลยนะครับนะ แบตเบิร์ดใหม่นะครับจัดการให้เรียบร้อยนะ อ่าผมเอาลงนี่เงียบปิดเลยอ่าเห็นไหมครับ เครื่องดีเกียร์ดีรับประกันให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับสำหรับเครื่องเกียร์นะฮะ อ่านี่จะเป็นรอยเจาะนิดหน่อยนะพื้นนะครับพื้นจะเป็นรอยเจาะนิดหน่อยเดี๋ยวผมวางพรมให้แจ่มเลยนะ หิ้งนงหิ้งหน้าสวยงามนะไมโครบัสหน้านะลำนี้นะครับ สวยๆเลย อ่านี่ดูหลังคา เอาไปรับงานนะหรือว่าจะไป ใช้งานส่วนตัวนะก็ได้เลยนะครับ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้า COMMUTER ปี สองพันสิบเอ็ด ลำนี้นะมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลผมไปได้หมดนะครับขอแค่มีใจนะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับสำหรับที่นี่นะครับจองเงินได้รถนะจองลมได้ลมนะฮะที่อื่นผมไม่รู้แบบไหนแต่ที่นี่เป็นแบบนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำจัดทรงเลยสวยหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ สีสันสวยครับ ก็ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะ นิดหน่อยแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะฮะจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะท่านใดจะได้เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะฮะ สวยๆงามๆแบบนี้นะภาษีหกเก้านะครับลำนี้ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคงหลังคาสวยงามนะฮะพื้นเพินสวยนะ เดี๋ยวจัดพรมให้เป็น VIP สวยๆจ๋าๆไปเลยนะครับ อ่า เครื่องเสียงก็ เปิดโชว์ได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจใครนะ สงกรานต์นี้ลั่นๆไปเลยนะฮะ แหม่ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงดีไหมนะครับ power สามตัวเอาอยู่ครับคันนี้สบายสบายแบตใหม่ๆนะครับ เอาอยู่แน่นอน อือหือ โคตรลั่น นี่เปิดนิดเดียวนะ โอ้โห เปิดนิดเดียวนะ เกรงใจข้างบ้านเขาบ้างนะ <laughs> เปิดนิดเดียวก่อนนะ โอ้โห ดังจริง ได้ไปไม่มีผิดหวังครับ โอ้โห เครื่องเสียง อย่างลั่น อื้อหือ โคตรสะใจ นะ ไปเปิดสงกรานต์นี่อ่าบันไดไฟผมแถมให้หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะฮะ เดี๋ยวใส่ให้หนึ่งตัวนะฮะบันไดไฟนะครับรอๆไปเลย โอ้โหดังจริงฮะ อยากให้มาฟังใกล้ๆซะเหลือเกินนะฮะ โอ้โห คุ้มๆครับซื้อรถแถมเครื่องเสียงชุดใหญ่เป็นแสนนะ ราคาเล้าใจเล้าใจไปเลยนะครับลำนี้ดูเดี๋ยวมุมนี้อย่างหล่อเลยนะ อ่าย้ำอีกทีนะครับรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ สีสวยบางเดิมมีริ้วรอยบ้างนะตามการใช้งานนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะรถมือสองไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ อ่า แต่ไม่ได้เป็นรอยหน้าเกลียดแบบชนมายับไม่มีแน่นอนครับผมรับประกันและกล้าการันตีครับผม สวยๆแบบนี้เลย ยังไม่มีเจ้าของเพราะรถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนี้ตอนคืนนะฮะ ส่วนลำนู้นมีเจ้าของแล้วนะ มาจากเมืองเกินร้อยนะพี่ชายพี่สาวนะครับ เมืองร้อยเอ็ดนะฮะจะถึงแล้วอ่าแต่ส่วนลำนี้นะยังไม่มีเจ้าของนะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมอย่างที่ผมพูดครับจองเงินได้รถจองลมได้ลมครับสำหรับที่นี่นะครับ อ่าสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะคันนี้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีการตกแต่งเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่อุด อี จี อาร์ นะครับประหยัดน้ำมัน อ่า โอ้ สวยๆแบบนี้เลยนะ แถมบันไดไฟนะเครื่องเสียงแถมเป็นแสนนะคันนี้นะ ช้าอดนะครับ อ่าโอเคนะครับ